ล้วงจอจอหรือให้เอาล้วงไปให้จระเข้มันงับเลยนักท่องเที่ยวถ่ายรูปไปลง TikTok
จะล้วงให้มันกัดถ่ายรูปลง TikTok ทำไมล่ะ
ล้วงจอจอ
ไม่ต่อ
ล้วงถึงไหน
รอบสุดท้ายแล้วเนาะ รวดเข้าไปที่สุดแขนเลย
สุดแขนเลย
เอาปลายจมูกมาเกยตรงข้ามกับเขียดนี่เลย
เอาปลายจมูกเกยหัวไหล่เลย
ครับ
อ่ะจัดไป ดูซิว่างับงับแบบนี้คุณหมอเราจะล้วงได้หรือเปล่าล้วงแบบไหนล้วงยังไง กุจีอ้าปากกว้างๆเลย อ๋ออย่าลืมนะครับจระเข้ครับครับนี่รางวัลน้ำใจคนละใบละใบนะครับ
ไม่ได้บอกขอน้ำใจ
อะไรอ่ะ อะไร
กดคัตเตอร์
อ๋อกดอัตเตอร์ เราไม่ได้ของรางวัลน้ำใจดิเห็นจระเข้งับแบบนี้ อ่ะ ดูซิว่าจะล้วงได้หรือเปล่าล้วงแบบไหนล้วงยังไงเคาะล่าง เคาะบนวนซ้ายวนขวา แล้วก็ค่อยๆเปิดปากออกมาแล้วก็ล้วงเข้ามา โบกมือ bye bye ยังไงไป งับใหญ่ โอ้ สุดยอดเสียวยังครับเสียวยัง
เสียวสุดๆเลยครับ
ไม่ได้ถามคุณหมอครับ ถามนักท่องเที่ยวว่าเสียวกันหรือยังครับ
เสียว
นี่ให้ถามเลยคุณหมอถ้าเขาบอกว่าเสียวเลิกเล่นถ้ายังไม่เสียวเล่นต่อให้ถามเลย
โกหกผมนะ
ไม่โกหก
ข้างบนทุกคนเสียวกันหมดแล้วเนาะ
ยัง
น่าว้ายเล่นก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เสียวยังครับ
ยัง
เอาแบบเลือดตกยางออกสิ
อุ้ยไม่มีหรอก
ทำไมอ่ะ มันเจ็บเฮ้ยรุ่นนี้จะกลัวเจ็บอีกเหรอ
โอ้ยยิ่งแก่ยิ่ง
เหรออ้าว เอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดี อ่ะรอแป๊บหนึ่งอยากเห็นตัวดีต้องใจเย็นๆ ขอเคลียร์จระเข้แป๊บนะครับ ได้ยังได้ยัง คว้าหางมาคว้าหางมาคว้าหางมา
ได้แล้วจับได้แล้ว
เอาตัวนี้เลยใช่ไหม
จับได้แล้ว
เอาตัวใหญ่ตัวนี้เลยเจ้าบ่อนะ อ่ะแล้วมีชื่อว่า น้องน้ำหนาว โอ้ยระวังด้วยน้ำหนาวข้างบนหน่อยสิลูก น้ำหนาวเอ้ยข้างบนหน่อยสิลูกเอ้ย ข้างบนเลย โอ้ว่าง่ายซะด้วยโอ้ดีแล้วกลางคอลูกกลางคอเห็นไม้ไหมลูกเห็นไม้ไหมมาตรงไม้เลยลูก ต้นไม้เลยอีกนิดอ้าวหยุดแล้ว โอ้ หยุดซะแล้วน้ำหนาว ทำไมอะลูก
ให้เดินหน้าไปอีก
ให้เดินหน้าก็บอกให้เดินหน้าโอ้ งับงับซะด้วยเดี๋ยวคุณหมอบอกเดี๋ยว งับงับแบบนี้ให้นักท่องเที่ยวร่วมสนุกด้วยได้ไหม
ให้นักท่องเที่ยวร่วมสนุก
ครับ
เชิญเลยครับลงมาเลย
ไม่ได้ลงมาเล่น ไม่ได้ลงมาเล่นกับคุณหมอ ให้เขาเป็นคนเลือกฉากแต่คุณหมอเล่นให้เขาดู
ให้นักท่องเที่ยวเป็นคนเลือกฉาก
ใช่
ให้ผมเล่นให้เขาดู
ปีใหม่ทั้งทีให้เขาจัดให้เลย
มันจะไปเตรียมอะไรกันมาเราจะไปรู้ยังไงเรา
นั่นแหละได้ไหมเราได้ไหม
ได้ไหม งั้นเลือกฉากกันเล่นเลย
อ่ะไอ้แค่งับงับแบบนี้อยากให้คุณหมอเราเอาส่วนไหนของร่างกายยัดเข้าในปากจระเข้ดีครับบอกมาเลยครับ โอ้โห ชัดเลยนั่น ไม่ได้นำมาผมถามเองเลยถามเองถามเองถามเอง ถามเองเลยถามเองแล้ว
หัวเขาจะเอาหัวเข้าไปในปากจระเข้
แค่นี้ครับ
เหมือนที่หนูเอาไปในจระเข้ปลอม
ใครอยากเห็นหัวยกมือเลย
เดี๋ยวทำไมต้องให้ยกมือด้วย
ยกน้อยมันเล่นแบบอันตรายเห็นงับไม่นั่น
ถ้ายกสองสามคน ถ้ายกต้องอัศจรรย์ จริงนะ อ่ะห้ามโกหกกันนะ
ไม่โกหกคนหัวไม่โกหก
อ่ะ คนไหนอยากให้คุณหมอเราเอาหัวมุดก็ได้ปากจระเข้ยกมือกันหน่อยครับยกเยอะๆเลยโอ้ยเพียบเลยเพียบเลย เขาอยากเห็นผีหัวขาด เหรอ
โอเค
อ่ะ
ได้ยกมือเมื่อตะกี้นะครับจำได้นะ ต่อแถวลงมาเล่นเองมา
ให้คุณหมอเล่นให้ดู
เอานิดเดียวพอเดียวมา
นิดเดียวจะไปเสียวได้ไงเรา
นิดเดียวก็เสียว
นั่งนิ่งๆสิลูก
ไม่เสียว อ่ะเอาออกตูดเลยถึงไม่เสียว ไหวไหมไหวไหม ไหวนะอ่ะ ให้น้ำก่อนเบาหวานมาแล้วความดันก็มา อายุมากแล้วคุณหมอเรา ทุกทีไม่เคยได้ลงครับผมลงคนเดียว วันนี้นึกไงอยากลงก็ไม่รู้อายุมากแล้วคุณหมอ เฮ้ยเอาหัวไหนวะน่ะ หัวบนดีที่มันไม่หัวเข่าขาดแล้วเนี่ยมันเกือบจะกัดหัวเข่าแล้วเนี่ยเมื่อกี้อะ ไม่ต้องรีบไปไหนหรอก
หืม
ว้าย โอ้ ดูดูดูเอาเรื่องเว้ยเฮ้ย
โหถ้ามันงับขาดเลยนะน่ะ
มันบอกครับ ครับ
คนหนึ่งความสมัครใจคนหนึ่ง
ทำไม
มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย
โอ้ยเขาบอกว่าตายคนเดียวเถอะ ไอ้แค่งั้นไม่ใครกล้าลงมาเมื่อกี้บอกอนุญาตแล้วครับคุณบอกงั้น บอกอนุญาตครับ แน่แน่แน่เอาเรื่องเอาเรื่อง อ่ะดูซิว่าจระเข้งับงับแบบนี้ คุณหมอเราจะเอาหัวมุดได้หรือเปล่า จะหลอกลวงตาคุณท่านหรือเปล่านะครับ
เขาจะเอาหัวมุดแล้ว
เดี๋ยวไอ้เข้งับปั้งสองปั้งไหวทำไมพ่อแม่พี่ทำไมไม่ไหวไหวทำไมจระเข้มันสัตว์เดรัจฉานนั่นน่ะ
ไม่ได้ไหว้จระเข้นะ
ไอ้เห็นมันเอามืออยู่น่ะ
จะท่องคาถาบาลีภาคอีสานกันจระเข้กัด
อ๋อจะท่องบาลีภาคอีสาน
ดูของติดตัวอยู่
โอ้มีของจะท่องบาลีภาคอีสาน
ครับ
กันจระเข้กัด
ครับ
ขอจะท่องคาถาก่อนมีไหมคนภาคอีสานบ้านคุณหมอ
ถอดไว้ก่อนก็ได้หรอก
จริงหรือเปล่า
เหมือนผมเนี่ย
จริงหรือเปล่า
ที่ไหนภาคอีสานจะขอมาฟังยกมือครับต้องอายต้องอายพี่บอ สวย ไอ้คนที่ยกมือก็หน้าตาดีเหมือนกันนะครับ
ไอ้ทะเลาะเอง
ท่องคาถาช่วยกันเด้อกันแข่งกัน
อ่ะนั้นท่องดังๆเลยครับ
มันก็จะท่องคาถา
ไปเล่นกับลูกที่บ้านไป โอ้โหมันจะกันได้เลยคาถา ได้แน่นะอ่ะกันก็กัน น้องน้ำหนาวอ้าปากกว้างลูก
ขอจับแป๊บนึง รีบน้ำออกจากผม
ดูไว้ครับนี่คนใกล้จะตายครับเขาทำกันแบบนี้ครับ นี่คนใกล้จะตายเขาทำกันแบบนี้
ตัวเหงื่อมันหยดโค้ง
จะมีให้หยดหรือนะ ล้นขนาดนั้นแล้วจะมีให้หยดอีกเหรอ
จะเอาหัวเข้าไปแล้วลูก
เคาะล่าง
เอาลูกปิดตาทำไมล่ะ
เคาะบน
นั่นนั่น
วนซ้ายวนขวาทิ้งไม้ แล้วก็มุดเข้าไป โบกมือ bye bye
ตบมือหน่อย
งับยังโอ้เป็นไงครับสุดยอดเดี๋ยวคุณหมอ ขออีกครั้งหนึ่ง ทำไมอ่ะ
บาลีภาคอีสานท่องได้ครั้งเดียว
ถ้าครั้งที่สองนะครับ
งับหัวล้านเลย
งับหัวล้านเลย
พอแล้วจบแล้วเลิกเลย
พอแล้วจบแล้วเลิกแล้ว
ตามใจแล้วนะครับ
ตามใจแล้วนะครับขอเสียงตบมือคุณหมอท่านนี้สักครั้งนะครับ อ้าวสุดท้ายนี้เป็นการวันนักท่องเที่ยวครับคุณหมอครับ ครับสวัสดีครับคุณหมอเดี๋ยวคุณพี่กระเป๋าให้ตังค์ให้วันนี้คนแดงประทับใจโอ้ยเข่งครับปังปังของแขนล้วงไปดูไอ้เข่งครับปังหัวผมดูแล้ว